สวัสดีทุกคนนะคะเราดีเราอยู่ในแบบ dead to impress นะคะ มันบางที iPad พี่มันก็บักบักแหละ
อืม
แต่ พี่ขอดีแบบไหน โอเค อันนี้มันช่วยอยู่ เราไปเริ่มแต่งตัวกัน พี่จะเล่นไม่ค่อยถนัดอ่ะ ต่อไปเป็นหวานอ่า พิงค์หมายความว่าไง น่าจะเป็นหวานหวานนะตีหวานหวานคู่จิ้นไงคู่จิ้น ต่อไป ก็ทาหน้าตาคู่จิ้น
พอเอาต้นไม้มาวางเนี่ยมันก็ไม่มันก็ไม่ขึ้นไปขี้เหมือนกันเนี่ยอีนางสายฝนเนี่ย
แต่พี่ไม่มีคู่อะ เพราะว่าพี่เล่นมาคนเดียวนะ
มันจะไปนอนเขี่ยขนแล้วก็ขี้
โอเคเหลืออีกสี่นาทีนะคะ ผมกระโดด ให้มันออกให้เลย โอเค โอเคเดี๋ยว เขาให้แต่งธีมหวานหวานโอ้ยสามนาที ส่งใจคู่จิ้นเดี๋ยวเขาจะผมปล่อย นี่แนวนี้ได้อยู่ นี่สีหวานสุดๆ แต่พี่ไปไปเป็นน้ำยาทาเล็บกับ กับพี่ลาน่านะคะ อ้าว แล้วทำไมพี่นั่งไม่ได้ อือหือมีนั่งไม่ได้ทุกคน ทุกคนพี่นั่งไม่ได้ พี่จะเปลี่ยนเนี่ยเพราะทุกคนดูสีเล็บพี่ดีๆนะ เออจะทำยังไงอ่ะนั่งไม่ได้ เออบักอีกแล้ว ทุกทีเลย เออไม่เปลี่ยนก็ได้อีกเสืออีกสองนาทีแล้วเนี่ย นี่เกาะอกค่ะ แต่ว่าก็จะไม่เกาะอกธรรมดานะ นี่เกาะอกของแท้ อ้าว แล้วใส่ชุดนี้ อืมแล้วก็เปลี่ยนสีเป็น อืมแค่ แนวชมพูชมพูแล้วกัน ส่วนเกง แล้วก็เลือกกระโปรงนะคะ นี่ อีกหนึ่งนาทีแต่งให้ทันนะ เราต้องแต่งให้ทัน ใส่เครื่องเพชรประดับเพชรพลอยอะไรก็ใส่ปะ อืม แล้วก็หมวกนะคะแล้วก็พอนี่เลยกระเป๋า แต่เป็นคุณหนูไม่พอนะคะ เราจะต้องแบบ เราจะต้องแบบ แต่พี่ว่ามันก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ งั้นเดี๋ยวพี่เนี่ย รองเท้านี้ โอเค จากนั้นเราก็จะไปเอานี่สิ่งที่เรียกว่า ถุงน่องนั่นเอง นี่ถุงน่อง คนจะได้จดจำในสายตาพี่ มีธีมเราครบแล้วนะคะ อีกสามสิบแปดวิพี่ว่าไปหาอะไรเพิ่มเติมดีกว่า หวานไม่พอนะ แต่พี่ว่ามันไม่มีอะไรจริงๆอะ นี่ไปทำงานเนี่ย ผู้เดททำงานเออ ริบบิ้นต่ำก็ละเล่นละเล่นละเล่นเอาสีที่มันคล้ายๆเออสีเดียวกับชุดเลย อีกกี่นาทีแล้วไป เริ่มเชิญการโชว์แฟชั่นแล้ว เฮ้ยคนนี้สวย แต่ว่า คือมันบางหน่อไว้หน่อย อุ้ย คนนี้ให้สามค่ะ ใครที่อยู่ในแบบนี้แล้วก็ได้แล้วก็เห็นคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ นี่ <laughs> อันนี้ชื่อพี่นะ มัน มันจ้าไปไหม อ้าว อ้าว กดผิด ติดบักแล้วนะทุกคนอันเนี้ย คนถัดไปอ่ะ ถ้าเราเข้าใหม่มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ คนนี้ก็สวยอยู่ให้สี่ค่ะน่ารัก พี่ว่ามันจ้าไปไหม พี่ว่าแสงอะไรพี่มันจ้าไปนะ คนนี้มาธีมแอปเปิลค่ะ น่ารักมากเลย ให้สี่ มันจ้าไหมทุกคน เออ อันนี้ธีมก็หวานนะแต่ไม่ค่อยหวานมาก ก็ให้สอง ว่าธีมร้องเลยเหรอ ว้าย โอเคเล่นแบบนี้กดไลค์กดติดตามนะ โอเค ไม่ไม่จ้า คนนี้แบล็คสวยทรงผมก็ไม่ค่อย ก็ได้อยู่แหละงั้นพี่สามอะ แรปเปอร์เกิน คนถัดไปค่ะ ว้าว คนนี้สวยมากเลย เออ ลืมใส่เว้ย อันเนี้ยมันเหมาะกับพี่มาก ไอ้สามละกัน มันจ้ามา แต่ให้ไปดูในคลิปนะถ้าให้ปกติก็ต้องขอโทษด้วยนะ โอ้พี่ไม่ติดอันดับเลย ไหนไปดูกันว่าพี่ได้ที่เท่าไหร่คะ เออ พี่ได้ที่เจ็ดการโหวตคะแนนสิบ โอ้โห ทำไมอ่ะ สวยขนาดนี้เหรอ สวยขนาดนี้ ยังมีคนโหวตให้น้อยอีกเหรอ แต่ก็ช่างเหอะแล้วรีบลบของในตัวเราดีกว่า เดี๋ยวไปดูตาถัดไปกัน โอเคค่ะ หมู อันนี้ก็คือปลาปักเป้าแล้วก็ปลาปักกระเป๋า หรือเรียก ไม่ใช่ ไม่ใช่ปลาสีไม่ใช่มันเป็นปลาน้ำเงินน้ำเงินอะ แบบว่าพี่ต้องไปเปลี่ยนตัว ให้มันเป็นหนังสีผิว อืม ถ้าปลาน้ำเงินน้ำเงินก็ต้องเนื้อสีฟ้าอยู่แล้วแบบ ฉันรู้สึกว่าฉันกำลังจะแต่งเป็นน้องอะไรอะ น้องสุขเศร้าน้องแห่งวันเศร้า นี่ผมก็ฟ้าค่ะ อ้าวไม่เปลี่ยนสีให้เลยอ่ะ อ้าวไม่เปลี่ยนสีให้เลยอ่ะ อ้าว อ้าวไม่เปลี่ยนสีให้เลยอ่ะ ติดมาทุกคน โอเค
กี่โมง
แก้บั๊กได้แล้ว
นะอึไป
ก็เนี่ยพี่อยากได้หางแบบเขาอะ แต่ว่ามันต้องไขรหัสเอาอะ แต่ว่ามันมีสำหรับปลาเนี่ยนะพี่จำได้ นี่เลยค่ะราชินีแห่งป่าปักเป้าค่ะ ก็ใส่ไปเลยสิวะ ปลาปักเป้าเหรอก็ใส่เสื้อนี้ พูดดีอ่ะ เออแล้วก็จะน่าจะอันนี้แน่เลยที่บอกเลยนะสไตล์เนี่ยสวยเลย ถึงมันก็จะไม่ใช่ป่าก็จริงแหละ แต่ว่านะ เลิศงาม ถูก คอลเลกชันเพราะว่าพี่เห็นอันเนี้ย มันเลิศเกิน Amazing เราจะเป็นเวอร์ชันป่ากินน้ำนะคะ กินน้ำหมายถึงกินน้ำในแก้วอ่ะเนี่ย แต่ว่าแก้วก็ต้องฟ้าไปด้วยค่ะ นะ แต่ว่าแก้วก็คือต้องฟ้าไปด้วยเหมือนกัน อืมฟ้า อืม จบ ต่อไปนะคะรองปลาก็คือใส่รองเท้าใบแล้วกันผ้าใบแบบ ผ้าใบ ใครให้คุณแต่งเป็นคนคะไม่ทราบ ใช่ว่ามันแต่งเป็นคนนะ อ่ะรองเท้านี้แล้วกันนี่ นี่ปักปักปลาปักเป้าค่ะ ปักปักเป้าค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราถึงตอนบวชเลยนะ โอเคถึงตอนบวชแล้วพี่คนไล่
บี บีจ๋า
บวชให้เยอะๆนะ
ล้างอึไป
เดี๋ยวเอาผ้าด้วย
ล้างก้นไป
ท่าที่ยี่สิบแปดอะจึงอะ
อ่ะหมามีมาซะแล้ว
อะจึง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 
โดนตีแน่ๆเลย ไม่มาหรอกโกหก คุณยายก็มองนี้กับแม่มัน แม่มเลิกห้าโมง
อืมอ
ไปื
มสวย
มาเร็ว บอบบี้
สี่ละกัน
เบบีลูกสาวสุดที่รักมาเร็ว เบบี้เบ
เออเออ
บี้
เอออาจจะ
เรามาดูกันว่าในกระเป๋าของเบบีมีอะไรครับ อันแรกก็คือเครื่องดนตรีครับเอิญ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 
อู้ สวยอะแต่ว่าเนื้อผิวเขามัน
อันที่สองเป็น
มันไป
กระจกกระทะอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่ง อันที่สามก็เป็นจระเข้ดิ้งดึงดิ้งดึงนะครับ
แต่ว่ามันพังแล้วเห็นไหมมันก็ติ่งอะ
อีกอันหนึ่งก็เป็น กระจกวิเศษบอกข้าศึกไก่ยามเลิกในปัตตภี
มาค่ะ อู้
ก็มีลูกบอลพังๆครับ
ไม่ตรงปก
มีเปลือกขนมครับมีกิฟต์ด้วยครับมีขนคอนครับนี่ครับของที่บีใส่ในกระเป๋าครับ
อื ม
มีปัดแก้มด้วยครับนี่ครับมีเขียนคิ้วครับปัดคิ้วครับปัดคิ้วครับเขียน
ว้าสวยเออพี่ไม่ได้ใส่ลายโอ๊ยมาได้ไงเนี่ย
คิ้วครับ
เออพี่พลาดแล้วทุกคน <gasps> สวยมาก เดี๋ยวก่อนนะทำไมนี่มันแต่งแต่งแต่งตัวคล้ายๆฉัน ให้สาวละกัน
บีดูนะเครื่องดนตรี บี ดูเครื่องดนตรีป๊าป๊านะ
โอ้โห ไม่ต้องปกค่ะให้สองเลยนะคะให้สอง ว้าว โอ้โห มันก็ตรงปกแต่ว่ามันปลี สาม ของพี่ออกไปแล้วนะเป็นพี่พี่ออกไปแล้ว โอ้ยทำไมเป็น สองค่ะสองเลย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 สองสองสอง โอ้ ทำไมพี่ไม่ติดอันดับเลยอ่ะ พี่อันดับที่เท่าไหร่อ่ะ ว้าวอันดับสี่ก็เกือบก็ได้อยู่นะ
ว้าวเหม็นขี้เบบีจังเลย
ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะแล้วรอบหน้ามาเล่นด้วยกันใหม่บ๊ายบาย
บีขี้ไหม บีบอกไม่กี้